ศูนย์วัฒนธรรมอำเภอเมืองนนทบุรี ร่วมกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยโรงเรียนนนทบุรีพิทยาคม ภูมิใจเสนอ บทละครพูดคำฉันเรื่อง มัทนะพาธาพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ความรักเหมือนโรคา บันดาลตาให้มืดมน ไม่ยินและไม่ยน อุปสรรคใดๆ ความรักเหมือนโคถึก กำลังคึกผิขังไว้ ก็โลดออกจากคอกไป บ่ยอมอยู่ณที่ขัง ถึงหากจะผูกไว้ ก็ดึงไปด้วยกำลัง ยิ่งห้ามก็ยิ่งคลั่ง บ่หวนคิดถึงเจ็บกาย มัทนะพาธาเป็นเรื่องราวความเจ็บปวดและความเดือดร้อนที่เกิดจากความรัก ของสุเทพเทพบุตรผู้เป็นใหญ่ กับนางมัทนา นางฟ้าที่ยึดมั่นและซื่อสัตย์กับความรัก เทพบุตรสุเทพ หลงรักนางมัทนาอย่างมากมาย แต่นางกลับไม่ใยดีต่อความรักที่สุเทพมอบให้ สุเทพจึงสั่งให้มายาวินวิทยาธรที่มีอำนาจเวทมนต์สะกดนางมัทนาให้มาพบที่ทิพวิมานของตน เพื่อบังคับให้นางรับรัก นางมัทนาจะรับรักเทพบุตรสุเทพหรือไม่ เวทมนต์ของวิทยาธรมายาวินจะมีอิทธิพลกับนางมัทนาอย่างไร เชิญติดตามได้ณบัดนี้
เฮ้ย
มายาวิน ไหนเจ้าว่าเทพธิดามัทนาจะเสด็จมาไง แล้วไหนล่ะ เรารอตั้งนานแล้วนะ
โธ่พระองค์จะรีบไปไหนพระเจ้าค่ะ
เอ๊ะ ไอ้นี่
พระเจ้าค่ะพระเจ้าค่ะ งั้นเดี๋ยวหม่อมฉันทำพิธีอีกทีแล้วกันพระเจ้าค่ะ
มัทนาน้องรัก เราดีใจเหลือเกินที่เจ้ามาหา มาเชิญเจ้าประทับที่พระแท่นนี้ก่อนเถิด มัทนา เฮ้ย มายาวิน เหตุใดนางจึงไม่พูดกับเรา
อ๋อ คงเป็นเพราะ เออ นางยังเหนื่อยและยังคงงงๆอยู่นะพระเจ้าค่ะ แหม ก็นางยังต้องมนต์สะกดอยู่ก็อย่างนี้แหละพระเจ้าค่ะ
อ้าว แล้วเราจะต้องทำยังไงนางถึงจะพูดกับเราล่ะ
เดี๋ยวจัดให้พระเจ้าค่ะ เชิญพระองค์ประทับที่พระแท่นก่อนพระเจ้าค่ะ นี่แน่เทพธิดามัทนา เราขอสั่งเจ้า ต่อจากนี้ หากองค์ท้าวสุเทพเทพบุตรตรัสกับเจ้าเช่นไร เราขอให้เจ้าทูลตอบทุกถ้อยคำ เจ้าทำได้หรือไม่
เจ้าค่ะ หากองค์ท้าวสุเทพตรัสเช่นไร เราจะตอบเช่นนั้นเจ้าค่ะ
อืม ดีมาก เอาละ เจ้ารอตรงนี้แหละ ทูลเทวะเรียบร้อยแล้วพระเจ้าค่ะ
จริงเหรอ อืม ขอบใจเจ้ามาก งั้นเราจะไปหานางและพูดคุยกับนางอีกครั้ง
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
อ้าโฉมวิไลยสุปริยา มัทนาสุรางสี พี่รักและกอบอภิรตี บ่มิเว้นสิเนนะ บอกหน่อยเถอะว่าดารุณีเจ้า ก็จะยอมสมัครรัก
ตูข้าสมัครหรือมิสมัคร ก็มิขัดจะคล้อยตาม
จริงหรือนะเจ้าสุมัทนา ว่าจะเจ้าแถลงความ
ข้าขอแถลงวจนะตาม สุรเทวโปรดปราน
รักจริงมิจริงหรือก็ไฉน อรไทยบ่แจ้งการ
รักจริงมิจริงก็สุรชาญ ไชยโปรดสถานใด
พี่รักและหวังวัตถุจะรัก และบ่ทอดบ่ทิ้งไป
พระรักสมัคร ณ พระหทัย หรือจะทอดจะทิ้งเสีย
ความรักละเหี่ยอุระละทด เพราะมิอาจจะคลอเคลีย
ความรักระทด อุระละเหี่ย รึจะหายเพราะเคลียคลอ
โอ้โอ๋กระไรนะมัทนา บ่มิตอบพจีพอ
โอ้โอ๋กระไรอมะระง้อ มัทนามิพอดี
เสียแรงสุเทศณปฏิพัทธ์ มัทนาบ่เปรมปรี
แม้ข้าบ่เปรมปริยชะนี้ ผิจะโปรดก็เสียแรง
โอ้รูปวิไลยสุภเลิศ บ่มิควรจะใจแข็ง
โอ้รูปวิไลยมะระแรง ละก็จำจะแข็งใจ
เอ๊ะ ทำไม นางถึงพูดตามเราทุกคำ แล้วทำไมตาถึงเหม่อลอยแบบนี้ เราคงต้องลองดูอีกที หากพี่จะกอดวัทุละจุม พิตาเจ้าจะว่าไร
ข้าปากจะขัดรึก็มิได้ ผิพระองค์จะทรงปอง
ว่าแต่จะเต็มหรือดีหรือหาก ดานุกอดและจูบน้อง
เต็มใจมิเต็ม ดนุก็ต้อง ปฏิบัติระเบียบดี
นี่มันอะไรกันเนี่ยมายาวิน ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ เราถามอะไรไป นางก็ย้อนคำถามเรา แล้วอย่างเนี้ย มันจะน่ารัก มันจะมีเสน่ห์ตรงไหน มันพูดกับหุ่นยนต์ไม่มีผิด ฮะ ท่านมายาวิน
ทททูลเทวะ ที่นางเป็นเช่นนี้เพราะนางต้องมนต์สะกดพระเจ้าค่ะ
เรารู้แล้ว เจ้าก็คลายมนต์สิ นางจะได้รับรักเราแบบมีชีวิตชีวาหน่อย
ทูลเทวะ
อะไรอีก แค่เนี้ย เจ้าทำไม่ได้หรือไง
เออคลายมนต์น่ะทำได้พระเจ้าค่ะ เพราะมนต์สะกดเนี่ย มันก็สะกดแค่ร่างกาย แต่ที่จะให้นางรับรักพระองค์โดยใช้มนต์สะกดนี่ข้าบาทเกรงว่า
ใครบอกให้เจ้าทำอย่างนั้นล่ะ อย่างข้าเนี่ยนะ ถ้าจะให้นางรับรักแล้วก็ มันก็ต้องเสน่ห์ของข้าเท่านั้น
เออพระเจ้าค่ะ ต้องเสน่ห์ของพระองค์เท่านั้นนะ
เออนะ อย่าพูดมาก รีบคลายมนต์สะกดเร็ว ข้าล่ะอยากได้หัวใจของนางด้วยตัวของข้าเอง
พระเจ้าค่ะ อันเวทอาถรรพ์ที่พันผูกจิต แห่งนางมิ่งมิตรอยู่บัดนี้หนา จงเคลื่อนคลายฤทธิ์จากจิตกัญญา คลายคลายอย่าช้าสวัสดีสวาหายโอมเพียง
จะรีบไปไหนหรือมัทนา ไหนๆเจ้าก็อุตส่าห์มาถึงที่นี่แล้ว คุยกับเราก่อนเถอะนะ
ถวายบังคมเพคะ องค์เทวะ หม่อมฉันมาที่นี่ได้อย่างไรกัน ก็จำได้ว่า หม่อมฉันนั่งเล่นอยู่ในสวน อยู่ๆก็หมดสติ แล้วก็มารู้สึกตัวที่นี่ ทรงอภัยให้หม่อมฉันด้วยหากการกระทำของหม่อมฉันเป็นที่ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาท
โอ้ ไม่เลย มัทนาน้องรัก น้องไม่ผิดเลยสักนิด และที่เจ้ามาอยู่ที่นี่ได้ก็เพราะพี่ท่านมายาวินร่ายมนต์เรียกเจ้ามาเองนั่นแหละ
นี่ หม่อมฉันเข้ามาที่นี่ ด้วยมนตราของท่านมายาวินหรือไหมคะ เทวะ เหตุใดพระองค์จึงทรงทำให้หม่อมฉันอายชาวฟ้าชาวสวรรค์ถึงเพียงนี้แล้วไหมคะ
มัทนาน้องรัก เจ้าอย่าร้องไห้เสียใจไปเลยนะ ในเมื่อทุกอย่างที่พี่ทำล้วนมาจากความรักทั้งสิ้น
รักหรือไหมคะ การที่พระองค์ให้ท่านมายาวินได้มนตรา สะกดให้หม่อมฉันมาที่นี่ ทำให้เหล่าเทพธิดาพากันเย้ยหยัน อย่างนี้เรียกว่ารักหรือเพคะ
พี่รักเจ้าจริงๆนะ แต่ถ้าหากพี่ไม่ทำวิธีนี้ เจ้าจะมาหาพี่หรือมัทนา เห็นใจพี่เถอะนะ หากเจ้าไม่รับรัก ถึงพี่มีชีวิตอยู่ ก็คงเหมือนตาย มัทนายอดรัก อย่าหนีพี่ไปเลย รับรักพี่เถอะนะ
ขอพระทัยเพคะองค์เทวะ ที่ทรงเมตตาหม่อมฉัน แต่เรื่องของความรักเป็นเรื่องที่สำคัญ และยิ่งใหญ่ที่สุดของหม่อมฉัน หากหม่อมฉันจะรัก หม่อมฉันจะภักดีเพียงรักเดียว ซึ่งต่างกับพระองค์ ที่มีเหล่าสาวสวรรค์เป็นบาทบริจาริกาอยู่รอบข้าง เช่นนี้แล้ว พระองค์จะเรียกความรู้สึกที่มีต่อหม่อมฉัน ว่ารักอีกได้อย่างไรเพคะ
จริงอยู่ ที่พี่มีนางในอยู่มาก แต่พี่ ไม่เคยรักใครเท่าเจ้าเลยนะมัทนา หรือที่น้องไม่รับรักพี่ เป็นเพราะมีใครอยู่แล้ว
หาไม่ได้เพคะ หม่อมฉันยังไม่มีใคร
ถ้าอย่างนั้น พี่ก็คงเลวมากในสายตาของเจ้า เจ้าถึงได้ไม่รับรักพี่
มิได้เพคะ อย่าตรัสเช่นนั้นเลย หม่อมฉันต่างหากที่ไม่คู่ควร และไม่อาจรักพระองค์ได้ หากอยู่ต่อไป ก็รังแต่จะทำให้พระองค์รำคาญเสียเปล่าๆขอให้พระองค์ทรงพระเจริญเพคะ หม่อมฉันทูลลาเพคะ
ช้าก่อน หล่อนจะไปไหน
หม่อมฉันอยู่ไปก็เครื่องแต่ทรงรำคาญ
ใครหนอบอกแกนงครานว่าพี่รำคาญ
หม่อมฉันสังเกตเองเห็น
เออหล่อนนี่มาล้อเล่น อันตัวพี่เป็น คนโง่หรือบ้าฉันใด
ไม่เพคะ หม่อมฉันเคารพพระองค์เสมอ แต่หม่อมฉันถือสัจจะว่า หม่อมฉันจะไม่ยอมเป็นของใคร หากหัวใจไม่ได้รัก หม่อมฉันทูลลา
หยุดนะมัทนา ความรักของเจ้า สัจจะของเจ้า ดูมันจะยิ่งใหญ่เสียจริงนะ เราหรือ อุตส่าห์งอนง้อขอความรักจากเจ้า แต่เจ้า กลับไม่ใยดีเทพผู้เป็นใหญ่อย่างเรา ดีละ ในเมื่อเจ้าดูหมิ่นความรักของเรา ไม่ปรารถนาที่จะอยู่เคียงข้างเรา เราก็จะสงเคราะห์เจ้า ให้เจ้า จากแดนสวรรค์จุติลงสู่แดนมนุษย์ เพราะเราคงทนไม่ได้ หากเห็นเจ้าครองรักกับเทพองค์อื่นที่ไม่ใช่เรา ทีนี้ เจ้าบอกเราได้หรือยังล่ะ ว่าถ้าหากเจ้าไปเกิดในแดนมนุษย์ เจ้าอยากเกิดเป็นสิ่งใด เรายินดีจะสาปให้เจ้าตามปรารถนา
เทวะผู้เป็นใหญ่ หม่อมฉันเสียใจที่ไม่อาจรับรักพระองค์ คงเป็นเพราะหม่อมฉันบุญน้อย จึงไม่อาจเป็นบาทบริจาริกาของพระองค์ได้ เป็นพระมหากรุณาธิคุณยิ่งเพคะที่ทรงพระเมตตา ถ้าเป็นไปได้ หม่อมฉันขอเกิดเป็นดอกไม้ ที่มีสีสันงดงาม มีกลิ่นหอม เพื่อจะบูชาพระองค์ได้เพคะ
ก็ได้ ว่าแต่ว่า ท่านมายวิน ดอกไม้อะไร ที่จะมีทั้งสีสวย แล้วก็กลิ่นหอมอย่างนั้น ท่านพอจะรู้หรือไม่
พระเจ้าค่ะ ดอกไม้ที่มีสีสวยแล้วก็กลิ่นหอม มีเฉพาะในอุทยานนันทโนทยาน ขององค์พระอิศวรเจ้าเท่านั้นพระเจ้าค่ะ หามีในดินแดนมนุษย์ไม่
อืม แล้วดอกไม้นั้นชื่ออะไร
ชื่อดอกกุพชกะหรือดอกกุหลาบพระเจ้าค่ะ
พอใจหรือยัง เราจะให้เจ้าไปเกิดเป็นดอกกุหลาบ ที่มีสีสันสวยงาม และมีกลิ่นหอมหวนยวนใจที่สุด
ขอพระทัยเพคะ
อย่าเพิ่งดีใจ เราจะขอสาปเจ้า ให้เป็นดอกกุพชกะอยู่ในแดนมนุษย์ และเมื่อไรที่ถึงวันเพ็ญ เราจะให้เจ้าคืนร่างเป็นมนุษย์ แต่เพียงราตรีเดียวเท่านั้นนะ และเมื่อไรที่เจ้ารู้จักความรัก เราจะให้เจ้าเป็นมนุษย์ตลอดไป หากวันใดที่เจ้าผิดหวังกับความรัก บอกเรา เราจะมารับเจ้ากลับสวรรค์ด้วยตัวของเราเอง จำไว้นะ มัทนา นางมัทนา จุติยานาน จงมลฐาน สุระแมนสวรรค์ ไปเถอะกำเนิดณหิมาวัน ดังดนุลั่น วจีสาบไว้ โอมเพียง
ด้วยอำนาจแห่งคำสาปของสุเทพเทพบุตร เทพธิดามัทนาจึงจุติจากสวงสวรรค์สู่แดนมนุษย์ ถือกำเนิดเป็นดอกกุพชกะหรือดอกกุหลาบ อยู่ที่หน้าอาสมของฤาษีกาลทัสสินในป่าหิมพานต์ เทพธิดามัทนาจะได้มีโอกาสสมหวังกับความรักที่แท้จริง หรือจะผิดหวังและเจ็บปวดจากความรัก โปรดติดตามได้ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ขอได้รับความขอบคุณจากงานศูนย์วัฒนธรรมและกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สวัสดีค่ะ